สวัสดีครับ FC ครับ จุดที่5ส่วนหางขึ้นแล้วนะครับ เอาวิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> ส่วนหางขึ้นแล้วนะครับ ส่วนหาง เฮ้ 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 มาแล้วครับ ส่วนที่5 <laughs> ส่วนที่5นะครับ ส่วนที่รอทุกคนอยากจะเห็นส่วนที่คนรอคอยมาแล้ว ส่วนที่5นะครับ ขึ้นแล้วนะครับ FC นี่ครับ ส่วนหางขึ้นแล้วนะครับ จบแล้วนะครับ นี่ส่วนหางขึ้นแล้วนะครับ นี่ ฟังคำจากใจแม่จินตนาเลยนะครับ
ใจตุ้มๆต่อมๆตลอดเวลา วันนี้ใจลุ่มๆ
ครับ
อย่าลุ่มเลย
ใจสบายสบายยกขึ้นไปแบบ
สง่ามากเลยแม่สง่าไหม
สง่าแล้วอีกอย่างหนึ่งมีที่ไหน
สง่าไหม
ครับ
พญา องค์ปู่เราจะโตได้อีก 5 เมตร
ครับ
เป็น
จาก 44 กลายเป็น
ก็ 49 เป็น
49 ใช่
49
ไงครับสิครับโอ้โหเลข
นะความยาว 49
ใน
สวยมาก
เมตรนะฮะ 49
โลกนี้จะมีอยู่แค่องค์เดียว
องค์เดียวในโลก
ใช่ครับ
ในโลก
ครับองค์เดียวในโลกเนี่ยเป็นแม่จินตนาดู
องค์เดียวในโลกองค์เดียวในโลก
คุณแม่จินตนามาเองนะครับงานนี้สี่ท่านครับมาให้กำลังใจลุงนะครับแล้วก็มา
ใช่ไหมอาจารย์เน่ง
ร่วม
ครับผม
อาจารย์หนึ่งก็มา
<laughs>
เป็นองค์ปู่องค์เดียว
ครับ
ที่ย้ายมาแล้วเติบโตได้
โอ
อืม
้
จาก 44 เมตรกลายเป็น 49 เมตร
ครับ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
ครับสี่ท่านก็
เลขมงคลพอดีเลยครับ
เลขมงคล
ครับ
เลขมงคลโอ้ วันนี้มี
FC ครับ วันนี้เป็นวันดีครับคุณแม่
โอ้เมด้วย
เลขมงคล
ก็มาให้กำลังใจนะครับมาคุมงานเองเลยครับมาดูการย้ายของปู่
นะครับ นี่ก็ ทุกส่วนนะครับขึ้นเรียบร้อยแล้ว
มายืนให้กำลังใจ
นี่ครับ
ดีใจด้วยเพราะตามที่แล้วตอนที่
เป็น 49 เมตรนะครับตั้งแต่ส่วนเศียรมาถึงส่วนหาง
ย้าย
นะครับ
ติดสมุน
ปกติก็ 44 เมตรแล้วก็เพิ่มความยาวไปอีก
ไปด้วย
นะเพิ่มความยาวจุดละเมตรนะครับก็เพิ่มอีกความยาวอีก4 เมตรก็
ดีใจแบบ
เป็น 49 เมตร
ยกแบบสบายสบาย
นะครับก็สมบูรณ์แล้วนะ FC นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว ได้ระบอกของไฟไอศครีม เป็นถ้วยไอเนี่ย ค่อยเล่นไปโหลดคลิปมานะครับ FC เดี๋ยวขอกินไอศครีมแป๊บหนึ่ง คุยนี่
เอาทายแม่แล้วเลยบอก
บอไปถ่ายให้นะแป๊บหนึ่งเครื่องมันฮ้อนมันดับ บอมันทำงานอยู่ถ่ายแม่ไหมล่ะส่วนหนึ่งมันนะ
เออบ่เป็นหยังหรอก
ถ่ายขึ้นมาเลย
ว่าไปยืนกลางแดดแม่บ่เอิ้นแม่เขา
เอาไอ้ ยิ่งเหลืองหลายๆนะครับ สีเหลืองหลายๆ ของถังเลยสิ อ่านเลยครับอ่านเลย หลาย
เอายังไงนะ พูดเอาแล้ว
ครับ เอาอยากกินไอศครีมก่อน
ตั้งกลางแดดเขามองตัว
ทักทายอยู่
ค่ะชิ้นส่วนที่5นะคะ ชิ้นสุดท้ายนะคะ รวดเร็วราบรื่นนะคะ
แล้วนะครับ มีพลังขึ้นมาอีกมหาศาลเลย หลังจากนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆนะครับ เข้ามา มองนะครับ
บอกว่าที่ของเรา
ก็ถือ เข้ามาอยู่ ไปแล้วครับแผนกนะครับ
กันไหนในอีสไนอีกะทิเด
อิสไนอิสไนอิสแบบหนึ่งว่าเอาแบบนี้ครับเอาอันนี้อย่างนี้นะฮะเดี๋ยวแปลให้ครับ
เหรอ
เขาบอกว่าเอาอันนี้เอาอันนี้ ครับ
ปูกินอะไรไอติมนะ
หมายถึงว่าปูกินไอติมระบอ นะครับ
ซิเมอร์ว่ะ
จะกลับเหรอ นะครับ
เหรอพี่ชัย
ค่อยเป็นล่ามค่อยเป็นล่าม
ช่างพักกินข้าวนะคะก็เป็นล่ามเหรอ
เมียน
เขาเมาแล้วบอยจะที่ เขาจะเมาได้ไหม
นั่นบอก
ไม่ได้ว่าเขา
เพิ่นเหมาหมดถังเลย
คนเมาแล้วเนาะกันนายกันนายไปอีไอติมนะ
แต่ในมากินมารับไอศครีมหน่อย นะครับ
เหรอ
ถูกไหม
ไม่เอาสีขาวนะคะของมัน
เอาอย่างแม่บอกเขา
เอาแล้วเด็กกะทิ
แม่จะเอาไหมแม่บอกเขาเลย
เอาข้าวสองถ้วยนะคะ คอยก็พ่อจ้าเขาก็มาไปเห็นเขาซื้อแล้วก็ละถามเบิ้ง ยกออกโล่งเลยเนาะโล่งเลยอ่ะ อันนี้ตีหน่อย ยกองค์ปู่ขึ้นแล้วโล่งโล่งตาเลย
นี่ครับมุมกว้างนะครับ FC มุมกว้างเลยนะครับ
แม่ถามว่าสียังค่ะ
แม่เขาถามว่าเอาสีอะไรคะ
เอาสีกะทินั่นแหละค่ะ
<laughs> กวนจังกึมครับ ครบแล้วนะครับ5ส่วนนะครับครบหมดแล้ว ยกขึ้นปั๊บตรงนี้โล่งหมดเลยนะครับโล่งหมดเลยองค์ปู่เด่นสง่าเลยนะครับบนที่สูง ถ้าลงสีลงอะไรสวยงามกว่านี้นะฮะ ครับ ประกบกันหมดแล้วนะ FC นะ5ส่วนนะครับครบหมดแล้ว ข้างล่างโล่งนะครับบนพื้นดินมีความสูงแล้วก็มองด้วยแบบ งดงามมากๆอยู่ที่พื้นที่สูงนะครับ49 เมตรนะครับ49 เมตร นะครับประมาณนี้นะครับนะ FC เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ